สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้เราก็มากินข้าวกันเด้อมื้อนี้
อหย่าง การเห็ดตาม
เอามานั่งใกล้ๆกันนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวพรก็ได้อัน ทอดไก่ ทอดน้องอัน
น้อง
น่องไก่พี่น้องกับตำแจ่ว ตำแจ่วเด้อพี่น้อง ตำแจ่วกับอันส้มผัก ส้มผัก สาวพรคั้นส้มเองพี่น้อง ผักกาดอันที่เฮาคั้นส้มไหมพี่น้อง แซ่บ คั้นหลายมื้อละมา มากินนำกันมามา
ที่เด็ดคือแจวแจวแซ่บแซ่บ
แจ่ว แจ่วปลาแดกพี่น้อง
สาวพรเห็ดเดี๋ยวนี้
มืดบ่บ่เห็นซ้ำบ่เห็น
มืดบ่ ว้า
ต้องเอาลงจังหน่อย ลงบ่ได้บ่
จำนี้ละ
เออ
บ่เห็นหัวคน
เห็นบ่ บ่เห็นก็สร้างหัวให้เห็นแต่กับข้าวนะพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ล่ะ เสียงได้ยินบ่ มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บ แลงนี้ก็บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยก็กินนี่ล่ะ กินข้าวกับแจ่ว แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก ใส่มือนะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ บ่ใส่มือแล้วทีนี้ใส่ช้อนหมดเลย เมื่อกี้นี่ใส่มือเนาะแต่นี่บ่ใส่มือได้ใส่ช้อนมาทีนี้ คันหัว แมงมีก็หลายหลายพี่น้องอยู่พุ่นมีแมงมีบ่
อยู่ไสล่ะอยู่นะ
อยู่บ้าน อยู่นี่แมงมีหลาย สาวพรหนาวเด้อใส่เสื้อแขนยาว
หนาวครับ
หนาวหนาวหนาว อ้าปากใหญ่อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
โอ้ย ไหนแล้วอยู่ไกลของหมู่
แม่นบ่
อ้าปากคนใดก็ไม่เหลือ แซ่บอยู่ตัวล่ะ
ฝีมือเนาะสาวพรเฮ็ดเองเด้อ ซื้อกินมันบ่แซ่บพี่น้อง
ความใส่กันนี่เด้อ
ใส่บักเขือ บักเขือคืนน้ำ อร่อยอยู่นะ
ก็ดำแฮะ ก็ดำแฮะ
ซื้อน่องไก่มาทอด กิโลละ39 บาทพี่น้อง39 บาท ฮะเบาหวิวจองผู้เดียวเลยพี่น้ององค์หนึ่ง ของแซ่บ แม่งมีเนี่ย ตอมแต่คน โอ้ยกระดาษติด เอากระดาษห้องเลยพี่น้องให้มันอมน้ำมัน ให้มันอมน้ำมัน เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ฝีมือสาวพรพี่น้อง คันฝีมือเบาวิวกับสีดำกว่านี้เด้อ ดำข้างนอกข้างในบ่สุก แมงมี แมงมีมาตอมประเดก แม่นบ่ มา
อืมตอมคนนี่ล่ะ
ล้างอยู่เด้อมือพี่น้อง ที่เขาจับกินมือก็ล้างอยู่ ล้างอย่างสะอาด
ใช้อะไรล้างคะ
ใช้สบู่
เอา
ใช้สบู่เด้อพี่น้อง
บ่แม่นใส่น้ำล้าง
ใช้สบู่ ใช้สบู่กับน้ำ เอาผ้ามานี่มาเช็ดมือ เบาวิวลากไปสาวพรลากมา
สมัครเขาย้อน
เบาวิวอายกล้อง
บ่ได้อายกล้องอะ
ผ้าของสาวพรเด้อพี่น้องเบาวิวลักไป
บ่ได้รักเด้ล่ะ สาวพรบ่เน้นไก่เด้อสาวพรเน้นผักกับแจ่ว
แม่น
บ่หิวมันเน้นไก่
สาวพรบ่ค่อยมักกินปานใดพี่น้อง เฒ่าแล้วเนาะเฒ่าแล้วก็มักกินเฒ่าแล้วก็กินผัก กินพริก ให้สาวๆเขากินเนื้อเนาะพี่น้องเขาสิได้เติบโต
ส่ำนี้ก็ใหญ่บ่พออยู่ติ มันมี
โดนๆได้ลงคลิป โดนๆได้ เฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ลงคลิปแหน่ ไลฟ์สดแหน่ กิโลละ20 บาทพี่น้องผักกาด ผักกาดโลละ20 บาท เต็มปาก
บ่อายดอกเห็นกระดูกโซ่พร้อม
โอ้ยขึ้นสมอง ต้องใส่ว่าหั่นเป็นบ่
แซ่บเลย แซ่บอยู่เด้คือว่าบ่ทันเป็น
บ่มันคือขึ้นสมองเหรอต้องหันไหม ขึ้นสมองจืดเลยพี่น้อง ไข่กับบ่แซ่บ บ่แซ่บคือไก่บ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ไก่บ้านยังแซ่บเนาะ ไก่ตลาดบ่แซ่บ แม่นบ่
ไก่ฟาร์ม ไก่ฟาร์มมันเลี้ยงอันนี้เนาะ
เรื่อง
เลี้ยงแบบ
เรื่องขี้เป็ดบ่ ว่าสิอบเอาล่ะพี่น้องมันสามันน่าได้กินเนาะอบนะ ก็เลยอันทอด ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินคันอบก็โดน เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะ
พิถีพิถันในการหั่นกระดูก
คันบ่คากล้องพี่น้องก็สิกินฮอดกระดูกหมดเด้พี่น้อง
โอ้ย
เอาไข่บ่ สาวพรไปเอากันเด้อพี่น้อง เอาผักอีกก่อน มาอีกแล้วพี่น้อง แซ่บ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  ป๊าดกินข้าวเบิดหม้อเลยพี่น้องสองตาหลาน
เอาบ่
เอาขี้มูกไหล เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
ป๊าดกินข้าวเบิดหม้อพี่น้อง <laughs> หุงน้อยเดียวเด้อพี่น้องบ่หุงหลายคันหุงหลายมันสิเหลือหม้อแล้วมันข้าวบูด แซ่บบ่
แซ่บ
โลละ20 บาท มันโดนได้กินเทื่อพี่น้อง คันแพงก็บ่ซื้อมากินดอก อันนี้มันโลละ20 บาทสาวพรก็เลยซื้อ ปกติโลละ40 50บ่ ปกติ
เสียงเด็กน้อยบ่เสียงแมว
กินแบบบ่หรูพี่น้องกินแบบธรรมดาธรรมดาคือบ้านนอกเฮา
เป็นคนธรรมดา
ฮะ
ก็เป็นคนธรรมดาก็กินแบบธรรมดา ตีลังกากินบ่จังสิพิเศษ <laughs> เอาจั่งซั้นบ่พี่น้อง ตีลังกากินข้าวให้เบิ่งแจ่วก็สิไหล <laughs> ไหลลงหูดัง
กินธรรมดาแบบธรรมดาแบบบ้านบ้านเฮาล่ะพี่น้องบ่มีผักมีหยังสาวพรบ่มัก
อยากกินอันต้มอึ่งน่ะ
อื้อหือ
อยู่นี่ก็บ่มีขาย
มี
มีก็บ่กล้ากินดอก มันบ่คือบ้านเราเนาะ
โลละ 300พี่น้องกล้ากินอยู่บ่ สาวพรบ่มักเด้อ
อึ่งเลี้ยงบ่แม่นอึ่งธรรมชาติ
อืมอึ่งเขาจับนี่แหละ
เอาบ่
ช่วงหน้าฝนจังมี
มาถามมาแล้ว
ฮะ
มาถามมาแล้วเห็นเขาไปไต่กินอยู่กินท้องเบ่งไข่ เจ้าของได้แต่นอนเบิ่ง <laughs> อยู่พัทยาบ่มีอึ่งให้จับเลย ฝนก็บ่ตก เอ้ากินไปกินมาบ่แม่นมันบ่เป็นบ่
ฮะ
กินไปกินมาบ่แม่นมันบ่เป็นบ่
มื้ออื่นก็เลย มื้ออื่นสิส้มหลาย
มันซ่าๆลิ้น
หือ
มันซ่าๆลิ้น
ตัวนี้มั้งไหม ตัวการมันน่ะพอดีมื้ออื่นสิบ่ พอดีแซ่บ แต่ใบมัน
ใบมันยังคมๆ
บ่ ใบมันน่ะบ่
แม่น
เงินบ่
<laughs> โอ้ซ่าลิ้นปะ
บ่ แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บอยู่จ้ะแต่ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
คนยำบ่ดี
<laughs> ยำดีบ่ได้มันหึ่น
บ่กินไก่นะเดี๋ยวอันเดียวนี่ บ่ได้ห่วงเด้อ
โอ้ได้ยินบ่ <laughs> มึงหันได้ยินบ่
บ่ได้ห่วง บอกว่าบ่ได้ห่วงพี่น้องกินโลด
เข้าลงคอ
มักอย่างดีพี่น้องก็บ่แซ่บเนาะไก่
แซ่บสิตายไก่
บ่ แซ่บจนสิตาย
<laughs> ทอดก็ไหม้ก็แซ่บ
บ่สุกก็แซ่บ
ๆบ่สุกก็แซ่บ
บ่สุกก็แซ่บเพิ่นว่า
เคยกินข้าวแบบบ่ใส่ช้อนบ่ กินกับแจ่วปลาทูผักหลายๆ
แจ่วปลาทูบ่แม่นแจ่วปลาทู
แจ่วปลาทู
ปลาทู
นึกว่าบอกว่าถูกเอา
ปลาฮู้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ปลาฮู้ บ่แม่นปลาทูเด้อพี่น้องปลาฮู้ว่าซั่นว่า
มันสิจะมักเขานี่แหม
ข้าวตกจากปาก
เว้าหลาย
เว้าหลายข้าวตกจากปากพี่น้อง ค่อยมีบ่กินข้าวมื้อเดียว ปกติเขาจะมีซ้อนส้อมเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ <laughs> อันนี้เขากินแบบบ้านๆเนาะ
หานิ้ว ง่ายๆ บ่ต้องเปลืองช้อน
FC จะบอกว่าเบาวิวทำไมเอา5 นิ้วเลยเห็นบ่ เบาวิวเมาเลยเด้อพี่น้องสองขาแบบนี้ ข้าวหมดแล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวบ่อิ่มมาเลยเนี่ย
ข้าวเบิดปลาเหรอ
อิ่มอยู่เด้อพี่น้อง อิ่มอยู่
สิกินลาบก้อยซอยจุ๊เอาเนื้อมาปาดสดๆกะโควิดอยู่พี่น้อง
ขออนุญาตเอาน้ำมากินกันเด้อ
อืมอืม ห่วย
เออ นึกคือบอกว่าเออ
แขนอยู่ เออ ศูนย์ให้แมงวีกับปานนั้น
แมงหมี เออ แก้วน้ำใหญ่วะพี่น้อง จัมโบ้
ศูนย์ให้หัวเขาเจ้าของก็เป็น หัวเขาสาวพรอัปโหลดยังบ่ฮอดครึ่งอยู่ป่านนี้เหรอ
ว่าขม
แน่กล้องเห็นเด้
เหงื่อพี่น้อง เหงื่อนะจ๊ะเหงื่อ คลิปนี้ก็เป็นปวงปวงปงเปิงเด้อพี่น้องคลิปนี้ แก้วนี้บ่สะใจพี่น้อง แก้วนี้บ่สะใจ แก้วนี้บ่สะใจก็เลยเอาแก้ว ใหญ่นี่เนาะ จัมโบ้
บ่ออกจากห้องเลยอะ
ออกอยู่แล้วล่ะ คุณเขาไปนั่งไปแล้วนั่นเขาไปนั่งอยู่ทาง คุณ เผ็ด เผ็ดเผ็ด โอ้โห อ้าวลอง เสียดายทอดสามน่องพี่น้อง ยังกินบ่หมดก็เลยทอดสองน่องเพราะว่าสาวพรบ่ค่อยกินปานใดเนาะก็เลยทอดให้เขา ทอดสองน่องตอนแรกว่าสิทอดสามน่อง อิ่มอยู่บ่สองน่อง
อิ่มจ้ะ
แม่นบ่ แม่นบ่ แก้วไผแก้วมันเด้อพี่น้องบ่ได้กินนำกันเด้อ เบาหวิวเขาก็สิยกขวด <laughs> จักนาทีหนึ่ง กี่นาทีแล้ว
21 นาที
ป๊าด แม่นบ่ ป๊าด ป๊าด คือยาวแท้บัดนี้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง นี่หมด นี่มีแต่กระดูกวันนี้หมดแล้วนี่ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวพร ชาแนล นานๆทีนะคะ
นานๆที
นานๆเทื่อเด้อพี่น้อง นานๆเทื่อลงคลิปแล้วก็ไลฟ์สดแล้วพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์นำเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เบาหวิวสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดี FC นำแน่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย